หน้าฝนขับรถ แล้วทำอย่างไรน้ำจึงจะไม่เกาะในขณะที่เรา ทำให้วิสัยทัศน์ในการมองลำบาก มีวิธีครับ อันดับแรกทำความสะอาดรถก่อน เป็นวิธีง่ายๆไม่สิ้นเปลืองทำได้ด้วยตัวเองที่บ้าน ล้างด้วยแชมพูธรรมดาที่มีอยู่ในท้องตลาด แล้วก็ล้างออก ค่อยๆขัด ค่อยๆล้างทีละส่วนไป เพราะว่าไม่งั้นแชมพูจะแห้งก่อน น้ำจะแห้งเสียก่อน ล้างแชมพูออกให้แห้ง ล้างแบบธรรมชาติที่เราเคยล้าง ล้างจากส่วนบนลงมาสู่ข้างล่าง เสร็จแล้วก็เช็ด ขั้นตอนต่อไป เช็ดด้วยผ้าชามัวให้แห้ง ตอนนี้เตรียมล้างหน้ากระจกรถก่อนครั้งที่หนึ่ง ล้างล้างหน้ากระจกรถก่อนแป๊บหนึ่งครับ ล้าง แชมพูล้างรถออกก่อน เสร็จแล้วค่อยลงขั้นตอนที่สองคือลงสบู่ ลองดูว่าจะกันน้ำฝนได้หรือเปล่าครับสำหรับหน้าฝน เมื่อล้างเสร็จเช็ดให้แห้งก่อนลงสบู่ ล้างเสร็จเช็ดให้แห้งแล้วลงสบู่ตามขั้นตอนนี้ ไม่ใช่ค่ะโฆษณานะครับ สบู่นกแก้วผมใช้ทั้งล้างรถเอ่อ ใช้ทั้งถูตัวสระผม แล้วก็จะทดลองกันน้ำฝนได้หรือเปล่า รอผลครับ สักครู่หนึ่งสบู่หนึ่งก้อนแกะออกมาก่อน แกะมาเรียบร้อย คอยดูนะครับว่าทำอย่างไร วิธีง่ายๆนำสบู่ ให้โดนน้ำ ขยำขยำ แล้วลูบ ขยำสบู่แบบนี้นะครับ แล้วลูบให้ทั่ว ลูบสบู่ให้ทั่วแบบนี้ปล่อยให้แห้งและเอาผ้าเช็ดออกแค่นี้เอง จะสามารถกันน้ำฝนได้ รอดูการทดลองสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อลงสบู่ไปแล้วเราจะไม่ล้างออก แต่เราจะอาศัยการเช็ดแห้ง ให้คราบสบู่ เป็นฟิล์มติดที่หน้ากระจกรถของเราเพื่อกันน้ำฝน สูตรนี้เขาบอกว่าน้ำฝนจะไม่สาด เราก็แค่เช็ดธรรมดา ไม่ต้องล้างออกนะครับ ชโลมสบู่ให้ทั่ว เสร็จแล้ว เช็ดให้แห้ง อาจจะไม่ใสนัก เพราะว่าเราไม่ได้ล้างออก สำหรับหน้าฝน นี่คือสูตรกันน้ำฝน ใสเหมือนเดิมพอเราเช็ดคราบสบู่ออก แบบนี้ก็จะเป็นสูตรวิธีป้องกัน ไม่ให้น้ำฝนที่เวลาขับไปแล้วติดกระจกหน้ารถทำให้วิสัยทัศน์ในการมองไม่ชัดเจนนะครับ ง่ายๆนิดเดียว เหมือนเราอาบน้ำมันจะเป็นละลายอย่างนี้นะครับ คือเราเอาสบู่ สบู่เหมือนเราชโลมถูตัว แต่เรามาถูรถถูกระจกรถแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องล้างออก ปล่อยสักครู่แล้วเราก็เช็ดออกให้แห้ง เมื่อใสเงาวับ ดูไม่จืดเลยนะครับขณะยังไม่ได้เช็ดแห้ง ทีนี้เราก็ปล่อยให้คราบสบู่แห้งไปแล้วก็เช็ดให้แห้ง เมื่อแห้งสะอาด มันก็จะกันน้ำฝนได้ นำทิชชู่มาขัดให้ใส เพื่อให้เนื้อสบู่ฝังเข้าไปในกระจกของรถ ใสแล้วครับแค่นี้ก็กันฝนได้เรียบร้อย ไม่ได้ทดลองเอาน้ำสาดให้ดูนะครับเพื่ออยากให้ทุกคนทำกันดู เมื่อออกสู่ถนนใหญ่ก็จะรู้เองว่าน้ำจะไม่จับกระจกด้วยการเอาสบู่ยี่ห้ออะไรก็ได้ มาชโลมให้ทั่วกระจกที่เราจะเดินทางเพื่อป้องกัน ในขณะเดินทางหน้าฝนป้องกันน้ำเกาะ และน้ำจับในกระจกรถของเรา เสร็จแล้วชโลมอย่างที่ผมทำให้ดู นำทิชชู่มาเช็ดในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้กระจกใสแค่นี้ก็จะป้องกัน ไม่ให้น้ำเกาะในขณะขับรถฝ่าสายฝนสวัสดีครับ